ตอนนี้นะ บ่าย 2:30แล้ว บ่าย 2:25
ถ้าเป็นที่ไทยก็บ่ายโมง 25 นาที
เร็วกว่าเมืองไทย1 ชั่วโมงนะครับที่นี่
万分情，
วัดละมานี่เสียตังค์ปะเนี่ย
向现学苦爱心。
น่าจะไม่รอด
用狗拉吗？塞产。
妈妈，我们现在已经到了，跟牛导已经会合了。
不啊。
你们在哪呢？
ประตูนี้เข้าไม่ได้ ให้มาเข้าประตูถัดไป ปักซี่ปักกูอ้าว ขาหมดแรงไปแล้วครับ
那我是能放到啥时候呀？
5点之前。
5点之前，我从4点半就不卖票了。
มันคืออะไร
对，你放到5点之前。
มันดูคล้ายๆข้าวเหนียวดำอ่ะ
ข้าวหลามแท่ง
เออข้าวหลามแท่งแล้วก็คลุกน้ำตาล น่าจะใช่
บ้านเราจะเอาข้าวหลามไว้ข้างนอกใช่ไหมอันนี้เอาข้าวหลามไว้ข้างในคือเสียบไม้ไว้
ข้าวหลามไว้ข้างใน ข้าวหลามไว้ข้างนอกจะบ้าเหรอบ้านเราก็เอาข้าวหลามไว้ข้างในแหละ
ถูกแล้วไว้ข้างนอกเว้ยเราเอาข้าวไว้ข้างใน
น้องมีแฟนยังอะครับ ยัง หล่อแล้วมัง
กลับรถเนี่ย
ไอ้หวด
<laughs> ถ้ามีเอ็มนะ
แปลกดีแฮะมาวัดต้องเสียตังค่าเข้าด้วย ใช่ไหมอ่ะ
ซอสด้วย
หาเอ็มก่อน
ตู้เอ็ม
มีตังค์ปะเนี่ย
มีดิ
มาเที่ยวมีตังค์ป่ะ อาจพกมั่ง
อิสั
Ticket Price Hall Price RMB คืออะไรวะกู ทำไมไม่เห็นมันเขียนว่า Lama Temple เลยอ่ะ เดี๋ยวมึงถามเขาดิ
อันเดียวกันนี่แหละ This Lama Temple two person
คนละเท่าไหร่
คนละ25หยวน
คนละ25หยวน น้องฮะไปกับพี่เปล่า ทำไมอ่ะแพงเหรอ 2,000 จบๆไป เนี่ย ว้าย
20天，20天，15到，你们15号，如果正常自由的话，相当于15号。
ไปที่ไหนก็ต้องสแกนกระเป๋านะ ที่คนนิยมมาวัดเยอะขนาดนี้เพราะว่าที่นี่มีวัดแค่ วัดเดียว
ที่เดียว
เพราะว่าบูตึงไม่ใช่วัด แล้วก็มีเส้าหลินแล้วมันอยู่ไกล ก็เลย งอใบมันก็เป็นสำนักชี บูตึงก็เป็นสำนักเตรียมสงฆ์ไง
สาคิดว่าเป็นสาระ
มีด้วยเหรอสาระ
เฮ้ยยังไงเนาะ
สนใจนกไปอีก เราจะมา ไหว้พระทิเบต กันนะฮะ เป็นสิริมงคล ห้ามบนนะ เดี๋ยวได้ขึ้นมาแล้ว ต้องมาแก้บนอีกเนี่ย เอาลองดูทีว่ะ ไม่ขออะไรมาก30 ล้าน แพลนไว้ตั้งแต่ประมาณ 9 โมง 10 โมง ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงเย็น
อะไรเราไปหอสักการะมาก่อนไง
ใช่เราไปหอ บูชาฟ้าเทียนฐานมา เราก็เลยเสียเวลาไปนิดนึง นี้มันก็หิวไงก็เลยแวะกินอะไรนู่นนี่นั่นโน่นแค่นั้นแหละแล้วมันก็หนาวด้วยก็เลย ต้องหาที่อบอุ่นอยู่นานนะ เราถึงจะไปต่อ ถึงแล้ว เรา มา แอบดูวิธีการไหว้ของเขาก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่นี่ เราไหว้ไม่เป็นนะ ไม่น่าจะเหมือนบ้านเรา ดูเธอคนนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เธอคำนับ4ทิศ ทิศละ1ครั้ง แล้วกลับไปคำนับครั้งสุดท้ายด้วย แต่บางคนคำนับ4ทิศแล้วก็คำนับ ทิศละ3ครั้งเดี๋ยวดูตัวอย่างอันใหม่ บักอันนี้แค่ข้างหน้าอ้าวยังไง ไหว้อย่างเดียว โอเค งั้นเราตัดสินใจจะไหว้แบบของเรานะ เราก็จะตัดสินใจไหว้แบบของเราก็คือ ไหว้แบบคนไทย <laughs> ก็แล้วกัน ไปเอาธูปเขาไม่มี ก้านนะครับ
ดอกก็พอนะ
อ๋อใช่ปัก 9 step เดินดูจนทั่ววัดแล้วก็ ไม่เห็นเขาใช้ดอกไม้ไหว้พระกันเลย
ไม่มีพวงมาลัยนะ
ที่แรกว่าจะย้ายมาขายดอกไม้ที่นี่ไม่เอาละ ไม่มีใครใช้ เดี๋ยวกลับไปนะ โอ้งานดี <laughs> เออ